วันนี้มาต่อกันถึงเรื่องการเล่นโซโล่แบบเสียงประสานนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับซึ่งเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ลงไปในคอร์ด E นะครับหรือว่าคีย์ E ซึ่งทำไปแล้วนะครับเป็นสายที่1กับสายที่2เมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับก็ไปลักษณะนี้ ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อกันด้วย สายที่3กับสายที่2นะครับซึ่งลักษณะนี้ อันนี้เป็นรูปคอร์ด E นะครับ โอเค ทีนี้ เราจะเล่น ในคู่เสียงประสานระหว่างสายที่3กับสายที่2โอเค ทีนี้ ในสายที่3นี้ถ้าเรารู้แล้วว่าสเกลมันไปยังไงนะครับเวลาที่เราจะไล่ไปสายเดียวแบบนี้ นะ อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสายนี้ นี่คือเสียงหลัก ตัว E นะครับ เรามาหยุดแค่ตรงนี้พอ เพราะว่าเราจะใช้ เสียงเดียวกับเสียงนี้ ซึ่งมันคนละชั้นกันของเสียงหรือว่า octave นะครับตรงนี้ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ให้ช้าลงอีกนิดนึง ทำความรู้จักกับสเกลบนสายเปิดสายเดียวก่อนนะครับ โอเค ทีนี้สายที่2ถ้าเราจำได้แล้วนะครับ ผมก็ ทำไปค่อนข้างที่จะหลายๆคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ สายที่2คืออันนี้ เริ่มจากอันนี้เริ่มจากตัว B นี่คือเสียงหลักของ E นะครับคือตัว E โอเคเราจะตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าสเกลในสายเปิดที่มันจะไล่เรียงไปในสายเดียวนะครับลักษณะของสาย2ก็คืออันนี้ เราหยุดแค่เสียงนี้ อันนี้เสียงเดียวกัน โอเคแต่ว่าคนละชั้นกันของเสียงนะครับ โทษทีอันนี้ โอเคทีนี้สายที่หนึ่งเราจะไม่พูดถึงสำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่าเราจะ เล่นกันในคู่นี้ สายสองกับ สายที่สามครับ ถ้าอยากรู้ก็ไปไล่ดูอัน คลิปก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับสายเปิดใน เส้นที่หนึ่งนะครับสำหรับ E นะฮะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มตรงนี้กัน ถ้าเราจำได้แล้วนะครับเหมือนที่ผมอธิบายเสมอว่าถ้าเราจะเล่นคอรัสเนี่ยหรือว่าเสียงประสานเสียงเนี่ยเราต้องจำสเกลในแต่ละสายให้ได้นะครับอย่างเราจะเล่นคู่นี้วันนี้ เราก็ต้องรู้แล้วโอเคก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วว่าสเกลอันนี้สายที่สามไล่จากตรงนี้ เห็นไหม โอเค เราประมาณนี้ก่อนทีนี้สาย ที่สองมันเริ่มจากอันนี้ สายเปล่า หรือว่าสายเปิด ทีนี้ เราจะสร้างลิกกัน ว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่พูดถึงคอร์ดที่จะไปรองรับก่อนนะครับเราแค่การสร้างลิกในเรื่องของการเล่นเสียงประสานก่อนโอเค เราจะใช้ ตัวนี้ กี่ตัวโน้ตเลย1 2 3 4ถ้าเราใช้ เอาไปทีละตัวก่อนดีกว่าถ้าเราใช้ตัวเดียวเห็นนะ นี่เราได้แล้วลิกสั้นๆ สมมติเราจะใช้อันนี้ เป็น เมโลดี้หลักเป็นโน้ตหลัก แค่สองโน้ตพอ ทีนี้ ที่จะมาใช้คอรัสที่จะมาประสานก็คือสายที่สองก็คือตัวนี้ เห็นไหม โอเค สายนี้คืออันนี้ โอเคสายที่สอง ทีนี้พอพร้อมกันก็ เห็นไหม โอเคนั่นเราได้แล้วหนึ่งลิกทีนี้ถ้ามันอยู่ในลักษณะประมาณนี้ มันก็จะเป็นอยู่ในโทนเสียงของคอร์ด A ในคีย์ E นะครับ นะ โอเค หรือว่าจะเป็น F sharp minor ก็ได้นะครับ แต่เราสามารถจับแบบนี้ได้ เป็น tension ได้นะครับ โอเค ถ้าจะจับเต็มๆก็หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ ถ้าจะเป็น F sharp นะครับ เพราะว่าผมกำลังพูดถึงโน้ต2ตัวนี้ โอเค ทีนี้คอร์ดที่จะมารองรับได้ก็คือ ที่เป็นไปได้ก็คือ F sharp minor 7 ได้ เห็นไหม7 ตัวนี้ ได้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ก็จัดอยู่ในโหมดของ F sharp minor นะครับ โอเค มันแค่ tension เราเสริม โน้ตตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาแค่นั้นเองนะครับสำหรับอันนี้เสริมตัว D เข้ามา โอเค ทีนี้ ในลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็น D major 7 ก็ได้นะครับ เห็นไหม D major 7 คือตัวนี้ ถ้าเราจับตรงนี้ เห็นไหม ทีนี้เสียงตัวนี้ ที่มันเกี่ยวข้องกับที่เราเรียนรู้อยู่ตอนนี้ โอเค เห็นไหม มันเข้ากับตรงนี้ได้ ลงใน D major 7 ก็ได้ หรือว่า F sharp minor ก็ได้ F sharp minor 7 ก็ได้ โอเค หรือว่า F sharp minor เป็น tension อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า <laughs> เวลาเล่นเราจะรู้นะครับว่าเสียงมันเนี่ยมันจะ เชื่อมต่อกันแบบสนิทหรือเปล่า หรือว่ามันแปลงๆนะครับ โอเค เอาใหม่ทีคือตัวนี้ นะ โอเค ทีนี้ถ้าเรา จะถัดเข้ามาข้างในอีก หมายถึงว่าเป็นโน้ตถัดไป ใช้แค่2ตัวก่อน เห็นนะ จะสไลด์ก็ได้ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้มันก็ในรูปแบบนี้ มันก็อยู่ใน เสียงของ ในคอร์ด B ได้หรือว่า B7 ได้หรือว่า B เฉยๆก็ได้ เห็นไหม แต่ว่าตัวนี้ เราไม่ต้องไปโดนมันนะฮะเราแค่เอาแค่นี้ นะสายที่5แล้วก็สายที่3 2 1โอเค เห็นไหม โอเคทีนี้ สำหรับรูปทรงนี้ มันไปตรงไหนได้อีก ถ้าเราใช้2นิ้วนี้ เราก็สามารถที่จะมาจับเป็น E major 7 ได้ในรูปแบบตรงนี้ เห็นไหม ตัวนี้คือ 7 ของ E major 7 นะครับ ถ้าเราจับแบบนี้ โอเค ทีนี้เราก็ล่นนิ้วเข้ามาตรงนี้ โอเค หรือจะเป็น C sharp minor 7 ตรงนี้ แต่ถ้าเรา เอานิ้วก้อยเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น C sharp minor 9 เห็นไหมแบบนี้ก็ได้ หรือว่าE major 7 ก็ได้ก็เป็นคอร์ดเดียวกันเหมือนกัน ต่างกันที่ชื่อนะครับ โอเค ไปทำความเข้าใจกันเอาเองนะครับ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็บางทีผมอาจจะอธิบายไม่ครบถ้วนนะครับก็ ซักถามกันมาทีหลังแล้วกันนะครับโอเค ทีนี้เราได้มากี่อันแล้วเมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ เห็นไหม โอเคได้ตัวนี้ ทีนี้คู่ถัดไป ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวโน้ตที่เราจะไปในบาร์ถัดไปในห้องถัดไปเนี่ย เรามีคอร์ดอะไรรองรับด้วยนะครับ ถ้าเรารู้แน่ชัดแล้วโอเค อย่างเมื่อกี้นั้นผมแค่บอกว่าถ้ามันไปลงตรงนั้นเราต้องมีคอร์ดอะไรบ้างที่จะมารองรับได้บ้างในนิ้วตรงนั้นในตำแหน่งนิ้วตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเรารู้อย่างแน่ชัดว่าโอเค เราจะเล่นกันสมมติว่าเราจะเล่นแค่ E แล้วเราก็ไป A แล้วเราก็ไป B แล้วเราก็กลับมา A ก็ได้ แล้วเราก็ ไปเริ่มหนึ่งที่ E ใหม่ สมมติเราวางคอร์ดแบบนี้ ทีนี้ลักษณะที่เราจะใช้เสียงคอรัสตรงนี้ก็คือลักษณะนี้ นี่จาก E ใช่ไหม เราได้แล้วตัวนี้ ใหม่ที นะทีนี้ไปต่อที่คอร์ด B ก็ได้เราจะจับนิ้วนี้อันนี้นี่ก็ได้นี่นี่ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรา ว่ามันจะมีความคล่องตัวที่เราจะไปลง ในคอร์ดถัดไปพร้อมกับตัวโน้ตที่เราจะโซโล่ไปด้วยเนี่ยได้หรือเปล่านะครับถ้าลักษณะนี้ ถ้าผมลง นิ้วนางกับนิ้วก้อยลักษณะนี้ นะ เพื่อที่จะพา นิ้วก้อยมาตรงนี้ นิ้วนี้นิ้วเดิมมาตรงนี้ก็คือที่จะไปลงที่คอร์ด B ก็ นะ ทีนี้เสียงมันก็จะไม่ขาดตอนนะครับอีกทีหนึ่ง ตรง E เราลง E ธรรมดาก่อน ใช้นิ้วนี้ก็ได้ โอเคอีกทีหนึ่ง โอเคถ้าเราใช้นิ้วนี้นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะพ่วงมาด้วยการลากมาตรงนี้พอจะเปลี่ยนมาตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ ติดขัดนิดหน่อยนะครับเพราะนั้นต้องใช้นิ้วเดิมแต่ถ้าเราใช้แบบแต่ต้นตั้งแต่นิ้วนี้เลยนิ้วนี้เลยก็คือ นะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้เราเล่นโน้ตไม่เยอะแบบนี้มันจะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะเราพาไปทีละตัวสองตัวก็คือเอาเราเดี๋ยวเราเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง นะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับทีนี้ ถ้าเราจะ พาเข้าไปข้างในอีกโอเค อันนี้เราได้มาแค่นี้แล้วนะครับ โอเคทีนี้ข้างในมันก็คือตรงนี้ ซึ่งมันก็จะลงในโน้ตของ A ก็ได้ หรือว่า คู่นี้นะครับจะเป็น C sharp minor ก็ได้โอเค เอาใหม่อันนี้ โอเค อย่าลืมนะครับตรงนี้มันเป็น A ได้ เพราะว่าเสียงอันนี้คู่นี้ มันเป็นเสียงในคอร์ด A ด้วยนะครับ หรือว่าจะไปลงเป็น C sharp minor ก็ได้ โอเคทีนี้เสียงถัดไป อันนี้จะมาตรงที่ตำแหน่งของ B7 หรือว่า B คือคู่นี้ เห็นนะ เราก็จับแบบนี้ได้ ใหม่อีกทีหนึ่งอย่าลืมนะครับอันนี้อันแรก ที่เราเล่นกันทีนี้ถัดไปก็คือเข้ามาหลังจากตรงนี้ก็มาตรงนี้เป็น ทีนี้เริ่มจากตรงนี้ให้จำไม่ได้ว่าเราจะมาเริ่มจากตรงนี้แล้วตอนนี้นะครับโอเคอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบตรงนี้ก็คือเป็นเสียงของในคอร์ด A ก็ได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ ก็เป็น B นะเอาง่ายๆ ทีนี้มาคู่นี้ ตรงนี้ก็เป็นเสียงของE ในคอร์ด E ข้างในนะครับ เห็นไหมคู่นี้ หรือจะเป็น C sharp minor ก็ได้หรือว่า minor 7 ก็ได้ หรือจะเป็น C sharp minor ก็ได้ จับแบบนี้หรือจับแบบนี้ก็ได้นะครับโอเค ทีนี้เราวกกลับไปอันนี้ ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ นี้เราละ กลับไปตรงนี้เห็นนะเริ่มคุณยังกลับไปที่ตอนนี้เรามาแรกๆแล้วก็ตรงนี้ โอเค ทีนี้เราลองเล่นเฉพาะ เป็นคู่ประสานโดยที่ไม่ต้องใช้คอร์ดไม่ต้องใช้อะไรนะครับเราแค่ มาทำความรู้จัก การไล่สเกลของมันเป็นคู่ไปแบบนี้ มาหยุดคู่นี้ ตรงนี้เห็นนะเพื่อที่จะให้ได้เสียงนี้ โอเคมันเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงนี้ แต่ว่ามันคนละชั้นกันของเสียงหรือว่า octave นะครับโอเค เอาใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไล่กลับไป อีกทีหนึ่ง โอเค อย่าลืมนะครับมารูปตรงนี้ ตรงนี้เป็น A ได้จับง่ายๆเลย ถ้าเราจะเล่นคู่นี้ เห็นไหม ลักษณะนี้เราลงไปคอร์ดแบบนี้ได้เลย โอเค ทีนี้ถ้าจะเข้าไปข้างในต่อก็ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็น E แล้ว โอเคสาย E ที่เราเล่นได้นะครับเล่นเป็นสายเปิดได้เพราะว่ามันจะเป็น E7 เป็นเสียงของใน E7 ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ถ้าตรงนี้ จะเป็นตำแหน่งของ A หรือว่า F sharp minor 7 ก็ได้นะครับหรือว่า F sharp minor คู่นี้ F sharp minor ตรงนี้ E เราจะเล่นตรงนี้ ลงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาลงคอร์ด ในลักษณะแบบนี้หมายถึงว่า คอร์ดข้างหน้าที่จะมารองรับที่เราจะไปก็คือเป็น F sharp minor นะครับ แล้วเราก็สามารถเล่นไปจากโน้ตตัวนี้ โอเค เล่นโน้ตตัวนี้ ทีนี้จะถัดไปข้างหน้าอีก ลงไปคอร์ด B ได้ โอเคก็เอามาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ